กลับกลายเป็นราชบุตรขวัญชัยแล้วครับ นี่เป็นยังไง
ไอ้ขวัญเมืองเกิดใหม่เป็นขวัญชัยตัวปลอม แม่เพชรรา ต้องจำยอม โอนวลน้องงามล้น เรื่องต่อไป อะไรมันจะเกิดตามชมกันเถิดทุกคน เพชรรา จะไปไหนเสีย จะต้องเป็นเมียขวัญเมืองคนนี้แม่จ๋าคอยดูนะ อาจารย์ พี่เจี๊ยบ มาหอมเนี่ยรู้ไหมว่าแก้มแพงนะ
อีกด้านหนึ่งครับฟ้าหญิง
เพียงแค่นี้ก็จับให้น้องไม่ได้
เพชรรา มาเจอขวัญชัยครับแต่หารู้ไม่คือตัวปลอม
จะพี่เพคะ
เป็นยังไงครับถึงเนื้อถึงตัว
พี่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นเพคะ
โอ้ย พี่ไม่นึกเลย
เจ้าพี่
ว่าพี่จะมีชีวิตรอดมาอยู่ถึงตอนนี้
พระเทียนก่อนนะเพคะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เจ้าพี่
พี่กลัวพี่กลัว
ถ้าเอาแต่ร้องไห้แบบนี้เนี่ยเพชรราจะไม่รู้ความนะเพคะ เดี๋ยวพี่ตั้งสติแล้วค่อยเล่านะเพคะ
เพชรลา เพชรลารู้ไหม เมื่อกี้นี้เนี่ยที่เพชรลาตบหน้าพี่เพี้ย พี่เนี่ยก็หาโกรธน้องไม่เลยนะเพราะพี่รักน้องมากๆแต่ก็รู้ไหมในความที่พี่เนี่ยรักเพชรลามากพี่ตามไอ้ม้าป่าตัวนั้นไปกับเพื่อนพี่ขวัญเมือง แล้วรู้ไหมไอ้ม้าป่าตัวนั้นเนี่ยมันแข็งแกร่งมากมันน่าจะเป็นม้าผีสิง รู้ไหมพี่จับมันพี่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับมันพี่สู้มันไม่ได้ขวัญเมืองเพื่อนพี่เราก็เลยเข้าไปช่วยแทน ไม่ใช่รู้ไหม
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
ไอ้หมาป่าตัวนั้น มันกระทืบ มันดีดขวัญเมืองเพื่อนพี่ตอนนี้ขวัญเมืองเพื่อนพี่ตายแล้วมีหนำซ้ำมันกัดกินขวัญเมืองเพื่อนพี่ไปด้วย
ขวัญเมืองตายแล้ว โธ่
สร้างความเสียใจให้กับองค์หญิงเพชรรา แต่หารู้ไม่นั่นคือแผนการของขวัญเมือง
กลัว
เป็นพ่อน้องแท้ๆเพชรราขอโทษด้วยนะเพคะ ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ไม่เป็นไรจ้ะพี่รอดมาก็ดีแล้วเป่าพี่หน่อยได้ไหมขอจุ๊บหอมพี่สักทีหนึ่งให้พี่ชื่นใจพี่จะได้หายกลัว
โอ้โห โอ้โห ขวัญเอ้ยขวัญมานะเพคะ โอ้เจ้าพี่เอาอย่างนี้ถ้างั้นเราเร่งเดินทางกันต่อถ้าหากว่าอยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้จะได้รับอันตรายนะเพคะ
ใช่ไปกลับเมืองกันเถอะเรารีบไปกันเถอะ
ไปเลยเพคะ มีอะไรหรือเปล่าเพคะ
มึงเป็นไงวะ
โอ้ โหเบะใหญ่เลย
พอดีว่าพี่เนี่ยนะพี่เห็นมันกัดกินขวัญเมืองเพื่อนพี่ใช่ไหมแล้วภาพมันติดตาพี่มันทำให้พี่เนี่ยรู้สึกว่าสมองมันเสื่อมไปนิดนึงจำทางกลับเมืองไม่ได้แล้วอาจารย์
ฮะ อะไรนะเพคะ
เมืองประจันตบุรีอะไรนะ
พระจันทร์คามหรือเปล่า
เอานั่นแหละอันนั้นแหละไอ้อะไรนั่นอะพี่จำไม่ได้แล้วเอา
โอ้เจ้าพี่ถ้างั้น กลับไปเมืองน้องก่อนก็ได้เพคะไปรักษาตัวให้เจ้าพี่เนี่ย มีสติกลับมาก่อน
ดีจ้ะไปที่เมืองน้องก่อนเนาะ ไปกันรีบไปเถอะ
ราชบุตร กลับเข้าสู่เขตพระราชวัง